สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะพาทุกคนมาชมวิธีการใส่โอบิผู้ชายนะครับ หรือว่าจะเป็นโอบิแบบ unisex นะครับ ก็คือสามารถใส่ได้ทั้งเพศชายเพศหญิง ในเวลาที่เราใส่กับยูกะตะอยู่บ้านเนี่ย ก็มักจะใส่เป็นสไตล์แบบนี้กัน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ อันดับแรกต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ลูกค้าผมเนี่ยทำการถามมาว่าผมเองมีวิดีโอการใส่โอบิหรือไม่ ก็เลยจะมาอัดให้ชมนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเราจะทำการเลือกปลายด้านในด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็พับครึ่งนะครับพอเราพับครึ่งเสร็จปุ๊บเราก็จะเหลือปลายเอาไว้นะครับ ประมาณนี้เลยในคลิป แล้วเราก็จะใช้อีกด้านหนึ่งเนี่ยพันไปนะครับ พันตามเข็มนาฬิกานะก็คือจากทางขวานะครับ แล้วก็หมุนไปทางซ้าย เราก็จะพันแบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยการที่ให้สายด้านยาวนะครับ หรือว่าด้านที่เราใช้พันเนี่ยอยู่ข้างใต้เส้นที่เราทิ้งเอาไว้ในตอนแรก แล้วเราก็จะพันไปเรื่อยๆนะครับ พันไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเราจะรู้สึกว่าตัวสายเนี่ยมันไม่สามารถจะไปต่อแล้วก็กลับมาพันได้พอดีนะครับอย่างเช่นในคลิปนี้ผมก็ได้ลองพันให้ทุกคนเห็นเลยว่าถ้าเกิดว่าเราพันไปสุดเนี่ยมันไม่สามารถผูกได้ เราก็จะทำการถอยสายเส้นนั้นกลับมานะครับ แล้วก็ทำการพับครึ่งลงแบบในคลิป ให้อยู่ในระยะตามความยาวเนี่ยที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับ หลังจากที่เราพับได้แบบนี้ปุ๊บเราก็อย่าลืมนะครับที่จะจัดให้ตัวสายเนี่ยมันทับกันพอดี หลังจากนั้นเราจะเอาเส้นยาวนะครับที่พับแล้วทับเส้นล่างนะครับ เส้นล่างก็คือเส้นที่เราทิ้งเอาไว้ในตอนแรกพอพับเสร็จปุ๊บเราก็จะม้วนลงไปข้างล่าง แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาข้างบนนั่นเองนะครับ สอดใต้เส้นเดิมที่เราทิ้งเอาไว้ พอสอดใต้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เราจะเอาเส้นเล็กนะครับ หรือว่าเส้นที่เราทิ้งไว้ตอนแรกเนี่ย พับครึ่งเข้ามาแบบนี้นะครับ พับเข้ามาแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะเอาเส้นที่เราเพิ่งม้วนขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย สอดทับเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แบบนี้ พอเราสอดเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะทำการตรวจเช็ค แล้วก็ดึงให้มีรูปทรงที่สวยงามนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีปลายออกมาสองข้าง ก็คือด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่กว่า และอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กกว่า ให้เราจัดให้มีความเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จัดทรวดทรงให้มันมีความพองๆนิดนึง แล้วเราก็บิดไปข้างหลังนะครับ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะอ่าเรียกได้ว่ามองไม่ค่อยเห็นนะครับ ตอนที่ผมผูกนะเพราะว่าผมไม่อยากก้มหน้าเยอะดังนั้นนะครับ ก็อาจจะมีเบี้ยวๆบ้าง แต่ว่าขอให้ทุกคนนะครับ จัดให้มันเรียบร้อยแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ